สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ทั้งเพื่อนๆ FC ใหม่และ FC เก่านะคะ วันนี้แอดมินก็มีแนวทางลาว VIP และลาวสตาร์ VIP มาฝากนะคะ ส่วนลาวสตาร์แอดมินทำไม่ทันเนาะเพื่อนๆจ๋า เนาะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะคะขอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าทางช่องนะคะ ให้แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า เด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางวันนี้เนาะ วันที่ 14/09/64 นะคะ ชุดตัวเด่นเนาะ แอดมินให้เด่น0นะคะ เด่น0นะคะ2นะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งมาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า4และ6ค่ะ ส่วน ตัวเด่นเนาะค่ะตัวเด่นเนาะ2 0นะคะ4 0 4 2 4 9 9 5 6 4 6 0นะคะ ส่วน <coughs> ชุดเน้นนะคะ ตัวเน้นนะคะ40เนาะเพื่อนๆจ๋า แล้วแต่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นจ้า49นะคะ95จ้า แล้วก็60นะคะ ส่วนตัวกันนะคะ ชุดกันแอดมินให้3คู่เนาะ61นะคะ24โอ้เขียนผิดค่ะเพื่อนๆค่ะมันมาแล้ว24ก็เอา24ไปด้วยเนาะ24ตัวกลับนี่ค่ะเพื่อนๆได้เขียนแล้วเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ไม่เป็นไรเนาะดูผิดค่ะว่าจะเขียน29เนาะเพื่อนๆแต่มันเป็น24จ้ะ ก็เลยเพิ่มเป็นตัวกลับให้เลยเนาะแล้วก็48นะคะ ส่วนตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นนะคะแอดมินก็ยังชื่นชอบ29นะคะเพื่อนๆจ๋า29นะคะ61นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะส่วนเลขกำลังวันจ้าเลขกำลังวันนะคะมี0เนาะ มี1ค่ะ มี9นะคะ มี8และมี5จ้ะ ส่วนคลิปก่อนๆนะคะคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะเพื่อนๆบางคนยังไม่ได้ดูเนาะคลิปเมื่อวันที่13นะคะ เด่นเข้านะคะเข้าเด่น3และเด่น9นะคะส่วนตัวเจาะเนาะเข้า8 9 2 3และ94นะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เช่นกันนะคะตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะดูเพื่อความเพลิดเพลินนะจ๊ะ ก่อนจากกันในวันนี้แอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีจ้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ